วันหยุดไม่หยุดเก็บสถิติจริงๆค่ะ ก่อนที่เราจะได้เจอพูดคุยนะคะ กับลิซ่ากับ V Live ในช่วงเย็นนี้ตามเวลาของบ้านเรานะคะ ล่าสุดน้องทำลายสถิติตัวเองอีกแล้วค่ะ กับการโพสต์ภาพเฉลิมฉลองเนาะ ห้า ปีที่เดบิวต์เมื่อคืนนี้ค่ะ ก็เป็นน้องในชุดนะคะ เปิดไหล่เว้าช่วงคอสวยๆแบบนี้กับเครื่องประดับคู่บุญบูการีด้วย ลุคแม่สาวผมบลอนด์นี้นะคะ ทำลายสถิติไปแล้วค่ะ มีคนกดไลค์นะคะถึง หก ล้านคนในเวลาแค่เพียง สิบเอ็ด ชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาทีค่ะ ซึ่งสถิติที่ลิซ่าเคยทำเอาไว้เร็วที่สุดก่อนหน้านี้ของตัวเองก็คือ สิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีนะคะ อันนี้ไวขึ้นมาเป็นชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ จริงๆเซตนี้สวยมากแล้วน้องลงหลายภาพเป็นภาพชุดเลยนะคะ คนก็เลยถูกใจระดมไลค์ระดมรัวแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นช่วงวันครบรอบด้วย เชื่อว่าหลายคนก็คงแบบอยากร่วมเฉลิมฉลองนะคะ นี่จ้ะภาพเซตนี้สถิติอย่างที่เห็นนะคะ ตีล้านแตกแค่เวลา สิบสอง นาทีเท่านั้นค่ะ ขยับขึ้นมาเป็น สอง ล้านหัวใจที่ สี่สิบเก้า นาทีนะคะ ความฮอตของหนูโหดร้ายมากเลยค่ะ เพราะว่ามันพุ่งขึ้นมาในเวลาอันไม่นานนะคะ แล้วก็มาถึงสถิติใหม่ หก ล้านไลค์นะคะ สิบเอ็ด ชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาทีค่ะ ตอนนี้ก็ยังพุ่งทะยานไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ความรักไม่เคยลดลงเลยค่ะ อย่างแม่บาจีนนะคะ วันนี้ก็จัดนิทรรศการ มีเพื่อนๆที่อยู่จีนทยอยเช็คอินกันแล้วนะคะ ไปดูแกลเลอรี่ของน้องค่ะ เขากับอันนะ มีที่ไหนบ้างเซี่ยงไฮ้ปักกงปักกิ่งอะนะคะ ฉลองให้น้องหมด แต่บรรยากาศที่เห็นอันนี้เป็นที่เซี่ยงไฮ้ค่ะ หลายคนบอกภาพสวยมาก อยากไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ปีนี้ธีมสีม่วงครบรอบ ห้า ปีที่เดบิวต์นะคะ แถมมีน้ำบลูเบอร์รี่เข้าเซตด้วยเป็นสีม่วง อุ๊ย สีโปรดแอดพอดีเลย เนี่ยค่ะ ถ้าได้ไปเดินก็คงฟินหลายๆเลยนะคะ เห็นแบบนี้แล้วก็รอลุ้นละค่ะ เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับแม่บาจีนจริงๆนะคะ เพื่อเสี่ยวซ่าเขาจัดให้เต็มๆเลยค่ะ แต่แอดสงสัยแล้วว่าโซโล่เนี่ยจะออกมาเป็นอีท่าไหน แม่ๆจะทำอะไรจะโรยตัวจากตึกหรือเปล่า หรือว่าจะโรยอะไรลงมาจากฮอไหม เพราะว่าบินโดรนเนี่ยเขาบินตลอดทุกปีนะ เขาเรียกว่าเป็นแบบตามเทศกาลต่างๆ แต่นี่โซโล่ทั้งทีแม่ๆจะทำอะไรคะเนี่ย แอดเริ่มสงสัยแล้วนะคะ เพื่อนๆเรามาเดากันดีกว่านะคะ ว่าแม่แม่บาจีนเขาจะจัดอะไรฉลองเดบิวต์ของน้องที่กำลังจะออกมา ก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงสิ้นเดือนนี้แล้วเนาะ เพราะถ้าเกิดเป็นกลางเดือนแล้วทุกอย่างยังเงียบ โปสเตอร์ยังไม่ปล่อยแบบนี้ก็ไม่น่าจะใช่ แอดว่าที่หลายคนเดา ยี่สิบเจ็ด ตอนนี้ปักหมุดไว้ก็น่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะค่ะ แต่แม่จีนจะฉลองยังไง เหมือนเรื่อง Mission Impossible หรือเปล่า มีไต่ตึกอะไรอย่างงี้ เออ รอติดตามกันนะคะ ตอนนี้ก็มาเชียร์ให้น้องนะคะ ในทุกแพลตฟอร์มนั้น follower ขึ้นเยอะๆ พรวดๆ ขึ้นมาเลยค่ะ เพราะมันจะมีผลต่อช่วงปล่อยโซโล่ออกมาเต็มๆด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันช่วงเย็นหลังจากสาวๆ ไลฟ์แล้วแล้วกันนะคะ เชื่อว่ามีโมเมนต์น่ารักอีกแน่เลยนะ